สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ ก็มาพบกับครูลีนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา เราก็มาพบกันในวันจันทร์นี้ เดี๋ยวเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็จะเรียน เรื่องเกี่ยวกับตลาดนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนักเรียนรู้จักตลาดใช่ไหมว่าเป็นยังไงทุกคนต้องเคยไปเดินตลาดนัดกันอยู่แล้ว จะมีทั้งตลาดสดแล้วก็ตลาดที่ขายพวกเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ใช่ไหม เดี๋ยวมาดู สไลด์ที่ครูเอามาให้ดู ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุประสงค์ในการเรียนก่อนว่า เรียนไปแล้วเราจะได้อะไรจากการเรียนแล้วจะ สามารถทำอะไรได้บ้าง จุดประสงค์แรกนะคะ ข้อ1นะคะ นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของตลาด ทางเศรษฐศาสตร์ได้ 2นะคะ เดี๋ยวนะ2นักเรียนนะคะ สามารถ วิเคราะห์ความสำคัญของการเรียนเรื่องตลาดได้ โอ้ยทำไมเมาส์เลื่อนไม่ไป แล้วก็ นักเรียนนะคะ สามารถวิเคราะห์ประเภทของตลาดและข้อดีข้อเสียของตลาดแต่ละประเภทได้ ก่อนอื่นเลยมาดู ปัจจัยกำหนดความต้องการในการขายสินค้า ข้อ1นะคะ ก็จะมีราคาของสินค้า แล้วก็ต้นทุนการผลิต เทคโนโลยีการผลิต นโยบายและเป้าหมายของผู้ผลิตนั่นเอง แล้วก็5นะคะ จำนวนผู้ขายในตลาด การคาดคะเนราคาในอนาคต แล้วก็นโยบายของรัฐ โอเค มาดู นักเรียนดูรูปในสไลด์ที่ครูนำมาให้ดู นักเรียนเคยเห็นไหม หรือว่าเคยเดินทางไปไหม เคยไป จับจ่ายใช้สอย เขาเรียกว่าอะไร โอเค อันนี้ก็คือเป็นตลาดนัดนั่นเอง ตลาดนัดที่ เป็นตลาดนัดกลางคืนนะ รูปนี้ที่เอามาให้ดู และนี่ก็จะเป็นตลาดสดที่มีพวกผลไม้ต่างๆขาย ครูคิดว่านักเรียนน่าจะเคยไปกันมาบ้างแล้วนะ อันนี้เป็นตลาดอะไร ตลาดน้ำ ก็จะมีพวกพ่อค้าแม่ค้าใช่ไหม พายเรือขายของกัน เหมือนตลาดอัมพวา ที่เราเคยไปกัน โอเค คำถามชวนคิดนักเรียนคิดว่าตลาดมีความสำคัญอย่างไรกับการดำรงชีวิตของเรา เดี๋ยวให้เวลาคิดนะคะ มาดูนักเรียนคิดเสร็จยังคะมาดูความสำคัญ ของตลาดต่อผู้บริโภค ตลาดช่วยให้ผู้บริโภคนะคะสามารถเลือกใช้เลือกซื้อสินค้าและบริการได้อย่างหลากหลาย ทั้งยี่ห้อและราคาทำให้มีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตและได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินนั่นเอง โอเค ต่อไปมาดูความสำคัญต่อผู้ผลิต ตลาดมีความสำคัญต่อผู้ผลิตอย่างไรก็คือ ตลาดจะช่วยให้ผู้ผลิตนะคะทราบถึงความต้องการ ในการผลิตของผู้บริโภค โดยจะนำข้อมูลความต้องการแจ้งให้ผู้ผลิตทราบ เพื่อให้ผู้ผลิตได้ผลิตสินค้าตรงกับความต้องการของผู้บริโภคทำให้ขายสินค้าได้ โดยไม่เหลือตกค้างนะคะ โอเค ต่อไปความสำคัญต่อประเทศชาติมีความสำคัญอย่างไรมาดูกัน ก็คือตลาดจะช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศขยายตัว เพราะมีการขยายปริมาณการผลิตสินค้า เกิดการจ้างงาน ผู้คนมีงานทำ มีรายได้ มีการขยายตัวของการส่งออกและทำรายได้เข้าสู่ประเทศมากขึ้นนั่นเอง โอเค อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของเศรษฐศาสตร์นะคะ ก็จะยังไม่ลงลึกมาก โอเคนักเรียนมาดูตลาดทั่วไป ตลาดทั่วไปนะ สถานที่ที่เป็นชุมชน เพื่อซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าอาจจะมีทุกวันหรือตามวันที่กำหนดอย่างเช่น ตลาดนัดตามโรงเรียนเราใช่ไหมที่นักเรียนเคยไปก็จะมีตรงโรงเรียนบางช้างใต้ใช่ไหมคะที่นักเรียนเคยเห็นอันนี้คือพูดตามหลักการที่เป็นตลาดใกล้ๆบ้านนักเรียนเลย อันนี้คือเป็นตลาดทั่วไปจะมี ตามวันไม่บางที่เขาก็จะมีทุกวันใช่ไหมแต่บางที่ก็อาจจะกำหนดตามวันอย่างเช่นมีเฉพาะวันจันทร์วันพุธไม่ก็วันศุกร์อะไรอย่างนี้ตามตลาดนัดข้างโรงเรียนที่เราเคยเห็น มาดูตลาดนัดแบบเศรษฐศาสตร์บ้างก็คือเป็นกิจกรรมการแลกเปลี่ยนซื้อขายโดยไม่จำเป็นที่จะต้องมีสถานที่แน่นอนและไม่จำเป็นที่ผู้ซื้อและผู้ขายจะต้องมาพบกันโดยตรง โอเคมีอะไรต่อมาดู ตลาดนัดทางเศรษฐศาสตร์นะคะก็จะหมายถึงกิจกรรมการแลกเปลี่ยนซื้อขายโดยไม่จำเป็นที่จะต้องมีสถานที่แน่นอนนะอย่างเช่นที่พูดไปแล้วเมื่อกี้ไม่จำเป็นที่ผู้ขายและผู้ซื้อจะต้องมา พบเจอกันหรือมาพบปะกันโดยตรง มันจะเป็นตลาดแข่งขันแบบสมบูรณ์และตลาดแข่งขันแบบไม่สมบูรณ์ ตลาดแข่งขันแบบสมบูรณ์จะเป็นยังไง มาดูกัน ข้อที่1ก็คือมีจำนวนผู้ซื้อผู้ขายในตลาดจำนวนมาก 2นะคะ สินค้าในตลาดมีลักษณะเหมือนกันทุกประการ 3ก็ผู้ขายแต่ละรายไม่สามารถกำหนดราคาสินค้าเองได้ ต้องขายสินค้าตามราคาตลาดเท่านั้น อันนี้คือตลาดแข่งขันแบบสมบูรณ์นะ โอเค อันนี้คือภาพตัวอย่าง ข้อดีของตลาดแข่งขันแบบสมบูรณ์ก็คือ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2ด้านนะ ด้านผู้บริโภคกับด้านผู้ผลิต สำหรับข้อดีของด้านผู้บริโภคก็คือ ราคาสินค้าที่ถูกกำหนดขึ้นในสภาพการแข่งขันเป็นราคาที่ไม่สูงมากนัก ผู้บริโภค มีทางเลือกในการ ซื้อสินค้า ได้ตรงตามความต้องการของตนเองมากยิ่งขึ้น สำหรับข้อดีของผู้ผลิตก็คือ ทำให้ผู้ผลิตปรับปรุงคุณภาพสินค้าของตนเองเพื่อการแข่งขันกับผู้ผลิตรายอื่นๆนั่นเอง ในหลักทางเศรษฐศาสตร์ถือว่าตลาดแข่งขันสมบูรณ์เป็นตลาดที่ มีอุดมคตินั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปตลาดแข่งขันแบบไม่สมบูรณ์ จะเป็นตลาดที่ผูกขาด เป็นตลาดที่ผู้ขายมีน้อย มีรายได้น้อย ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด มาดูก่อนว่า ครูจะให้ดูทีละภาคนะ จะมาดูอันนี้ก่อน คือตลาดผูกขาด จะมีลักษณะอย่างไร ก็คือ 1 ตลาดที่มีผู้ผลิต และผู้ขายเพียงรายเดียว 2 ไม่มีสินค้าอื่นมาทดแทนได้เลย 3 ก็คือไม่จำเป็นต้องโฆษณาการขายมากนัก 4 ผู้ผลิตและผู้ขายมีอำนาจกำหนดราคาได้เองและกำหนดราคาได้สูง มาดู ตัวอย่างสินค้าตลาดผูกขาดก็คืออะไร กฟผ.นั่นเอง การไฟฟ้า ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย อันนี้คือก็จะเป็น สินค้าแบบตลาดผูกขาด โอเค ต่อไปก็จะมี การรถไฟแห่งประเทศไทย อันนี้คือเป็นตลาดผูกขาดนะ แล้วก็มีการประปาส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก ฉลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็โรงงานผลิตยาสูบค่ะ อันนี้คือจะเป็นตลาดผูกขาดนะ ต่อไปมาดู ตลาดผูกขาดในประเทศไทยก็จะเป็นรัฐบาล โอเค ต่อไปข้อดี ตลาดผูกขาดนะคะ ข้อดีของมันก็คือ ในกรณีของสินค้าที่ใช้ต้นทุนจำนวนมหาศาล เช่น การรถไฟ การไฟฟ้า รัฐมักเข้ามาควบคุมด้านราคาสินค้าและบริการ เนื่องจากผู้ผูกขาดอาจตั้งราคาสูงจนผู้บริโภคเดือดร้อน สำหรับข้อเสียของตลาดผูกขาดนะหนึ่งก็คือผู้ซื้อไม่มีตัวเลือกในการเลือกซื้อสินค้าและบริการมากนัก 2. ยิ่งระดับการผูกขาดมาก การผลิตอาจไม่มีประสิทธิภาพ เนื่องจากไม่มีคู่แข่งขันทางการค้านั่นเอง ต่อไปตลาดที่มีผู้ขายน้อยรายก็คือมีผู้ขายจำนวนน้อยก็มาดูนะคะ ก็คือ หนึ่งตลาดที่มีผู้ขายหรือผู้ผลิตเพียงไม่กี่ราย สินค้ามักมีความคล้ายคลึงแต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การแข่งขันมักจะเน้นการโฆษณา ผู้ผลิตมีอำนาจกำหนดราคาพอสมควร ตัวอย่างเช่น นี่เลย ยี่ห้อของปูนซีเมนต์นักเรียนดูปูนซีเมนต์ก็คือมันจะมีหลากหลายยี่ห้อใช่ไหมก็จะมีผู้ขายอ่ะมีจำนวนมาก มีจำนวนหลายราย เห็นไหมมันจะมีหลายหลายยี่ห้อเลย ปูนที่ครูยกตัวอย่างให้ดูก็จะมีปูนตาเสือของมีของ SCG มีของอะไรนะ ตาอินทรีตานกอินทรีเนี่ยที่เราเคยเห็นทั่วๆไปตามโฆษณาโอเค แล้วก็จะมีพวกเครือข่ายโทรศัพท์ก็จะมี TrueMove AIS แล้วก็ DTAC แล้วก็จะมีพวกน้ำมันเชื้อเพลิง พวกน้ำมันที่เราใช้เติมรถยนต์ เติมมอเตอร์ไซค์ทั่วไปใช่ไหมก็จะมีเอสโซปตทพีทีบางจากเชลประมาณนี้ที่เราเห็นตามท้องตลาดนะคะ แล้วก็ตัวอย่างอีกตัวอย่างก็คือสายการบินต่างๆ Air Asia ใช่ไหม Air Asia แล้วก็จะมีอะไรนะ นกแอร์แล้วก็มีการบินไทยนั่นเองที่เราเห็นหลักๆเลย แล้วก็มีพวกสื่อต่างๆหนังสือพิมพ์ ไม่รู้เดี๋ยวนี้นักเรียนจะเห็นหนังสือพิมพ์กันบ่อยหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้เวลาเราอ่านข่าวเราก็จะอ่านตามโซเชียลต่างๆใน Facebook ใช่ไหมตามไลน์ แต่ ก็หนังสือพิมพ์ก็จะมีจำนวนน้อยลงกว่าเมื่อก่อนสมัยตอนครูวัยรุ่นตอนเด็กๆอย่างเงี้ยก็จะมีพวกหนังสือพิมพ์ของไทยรัฐมติชนเดลินิว ข่าวสดแนวหน้าอะไรอย่างนี้เป็นยี่ห้อของหนังสือพิมพ์นะคะ มาดูข้อดี ข้อดีของ ตลาด ผู้ขายที่ น้อยรายก็คือการที่มีผู้ขายจำนวนน้อยและมีอำนาจในการกำหนดราคาสูงทำให้ผู้ขายแข่งขันในด้านบริการหรือราคาเพื่อดึงดูดผู้บริโภค ซึ่งจะเกิดการขายตัดราคากันเอง ซึ่งเป็นโอกาสทองของผู้บริโภคนั่นเอง โอเค ต่อไปข้อเสียของตลาดผู้ขายน้อยรายก็คือ การมีผู้ขายจำนวนน้อยและมีอำนาจทางตลาดสูงอาจทำให้ราคาสินค้าสูงค่ะ มาดูมีตลาดอีกรูปแบบก็คือตลาดกึ่งแข่งขันกึ่ง ผูกขาดนั่นเอง อ่ะ ข้อที่1ตลาดที่มีผู้ขายหรือผู้ผลิตจำนวนมาก 2 สินค้าคุณภาพไม่ต่างกันมากใช้แทนกันได้ 3 การแข่งขันมักจะเน้นการส่งเสริมการขายโฆษณา รวมทั้งการแข่งขันราคา มาดูตัวอย่างกันนี่ ตลาดสินค้ากึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดก็คือ พวกยาสีฟันแบรนด์ยาสีฟันต่างๆนี่ตามรูปเลย สบู่ยาสีฟัน แชมพู แล้วก็พวกครีมแบรนด์ต่างๆที่เราเห็นตามโฆษณา เดี๋ยวก่อนที่จะให้ทำแบบฝึกเดี๋ยว ขอพูดข้อดีนะคะ ข้อดีของตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดก็คือเป็นตลาดที่มีสินค้าให้เลือกหลากหลายยี่ห้อ มีการแข่งขันในการขาย การผลิตให้มีคุณภาพทำให้เกิดประสิทธิภาพในการผลิตสินค้าและบริการ ข้อเสียก็คือ การที่มีผู้ผลิตจำนวนมากทำให้แต่ละ รายแข่งขันกันในด้านต่างๆ เพื่อต้องการให้ผู้บริโภคซื้อสินค้าของตน จึงมีค่าใช้จ่ายในการส่งเสริมการขายค่อนข้างสูงเช่น การโฆษณา แต่ต้นทุนเหล่านี้จะรวมอยู่ในราคาสินค้าทำให้ราคาสินค้านั้นทำไมคะ มีราคาที่สูงเพราะมันมีต้นทุนสูงนั่นเอง เพราะเขาก็ต้องรวมค่าโฆษณาไปด้วยใช่ไหมคะ มันจึงทำให้ราคาสินค้านั้นมีต้นทุนสูง อ่ะ มาดูคำถามท้ายบทก็คือ ให้นักเรียนยกตัวอย่างสินค้าในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดคนละ 5 ชิ้น กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดคนละ 5 ชิ้น โดยการเขียนลงกระดาษแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูไลน์ส่วนตัวก็ได้หรือว่าไลน์กรุ๊ปก็ได้ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาสังคมศึกษาของชั้นป.6 ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ